สวัสดีค่ะกชกร วัชรสุนทรกิจ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลกนะคะ สำหรับกิจกรรม รณรงค์ในเรื่องวิวาห์สร้างชาติ ร่วมกับสาวไทยแก้มแดงในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ศูนย์อนามัยที่ 2 ได้จัดขึ้นร่วมกับ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่นะคะ ซึ่งของเราก็จะมีบูธนิทรรศการหลายจุดเพื่อให้ความรู้กับ คู่วิวาห์ที่เข้ามาจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้นะคะ ซึ่ง ประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมก็จะได้ความรู้จากบูธ ให้ความรู้นะคะ รวมทั้งกิจกรรมการให้คำปรึกษา เนื่องจากว่าคู่สมรสนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ การมีบุตรจะค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมพร้อม ก่อนการตั้งครรภ์มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ การให้คำปรึกษาโดยตัวต่อตัวนะคะ ซึ่ง โอกาสที่คู่วิวาห์จะได้รับในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพราะว่ามีพยาบาลที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการให้คำแนะนำนะคะ การเตรียมความพร้อมก่อนมีบุตร ในเรื่องทั้งอาหาร การตรวจคัดกรองก่อนการตั้งครรภ์รวมทั้งในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ซึ่งในรายละเอียดกิจกรรมก็จะมีคู่สมรสที่ให้ความสนใจ แล้วก็เข้ามารับคำปรึกษา กันหลายคู่ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เราช่วยกันนะคะ ในการที่จะให้ประชากรของประเทศไทยเรามีเกิดมามีคุณภาพนะคะ เด็กรุ่นหลังๆ ก็จะได้ มีหน้าที่ในการดูแลพวกเราต่อไปไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมว่าเราให้ปรึกษาอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ คุณเจนจิรานะคะ ได้ อธิบายสั้นๆนะคะ ว่าเราให้ความรู้กับคู่สมรสอย่างไรบ้างนะคะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเจนจิราวันนอกนะคะ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการจากศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลกค่ะ ก็สำหรับกิจกรรมในบูธของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์นะคะ ของคู่สมรสที่มาจดทะเบียนค่ะ ในการมาที่ฐานของในบูธของเรานะคะ ก็จะมีการพูดคุยกับคู่สมรสนะคะ ในเรื่องของการวางแผนตั้งครรภ์สำหรับใครที่กำลังแผนตั้งครรภ์นะคะ เราก็จะมีการสอบถามอย่างบางคนก็จะมีคำถามเหมือนกันนะคะว่า ปล่อยมา 3 ปีแล้วนะคะ ยังไม่ตั้งครรภ์เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนอกไปตรวจอะไรทุกอย่างปกติหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะสำหรับผู้ที่มีแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของคำแนะนำในการบำรุงเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการสุขภาพโดยภาพรวมเพราะบางทีถ้าตัวคุณแม่นะคะ แข็งแรงหรือว่ามีความพร้อมระบบฮอร์โมนหรือระบบเลือดเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ การมีบุตรก็น่าจะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าตรวจอย่างอื่นคือไม่มีปัญหาเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะได้พูดคุยกันในรายละเอียดที่เป็น ข้อมูลของแต่ละคนไปนะคะ หรืออย่างบางรายที่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแผนจะแต่งงาน เขาก็อาจจะมีข้อคำถามว่า แล้วถ้าเขาแผน เหมือนหลังจากนี้จดทะเบียนไปแล้วแผนว่าค่อยมีบุตรหลังจากนี้อีกสัก2ปีหรืออะไรเงี้ยค่ะค่อยจัดงานเสร็จค่อยมีบุตรค่อยอะไรเงี้ยเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเราก็แนะนำล่วงหน้าไปได้นะคะในคนที่ยังไม่ได้จะมีบุตรในช่วงเวลานี้เราก็แนะนำไปว่าอ๋อให้อย่างนั้นรับวิตามินไปแล้วเขาทานได้เลยนะแล้วก็พอเวลาจะมีเตรียมมีบุตรจริงๆแล้วก็ทานแบบไหนดีอย่างเงี้ยค่ะหรือวิตามินตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่เราแจกในวันนี้ก็สามารถทานได้มีอะไรบ้างเงี้ยค่ะเราจะมีแนะนำในบูธนี้ทั้งหมดรวมถึงทุกคนที่มาก็จะได้รับข้อมูลความรู้แบบเป็นถุงผ้านะคะที่จะมีสื่อความรู้ที่ทุกคนจะติดกลับบ้านไปด้วยเลยถ้าแบบเวลาเราใช้งานถุงผ้าเราก็จะเหลือบมามองได้นะว่าเราควรกินอาหารแบบไหนเพื่อบำรุงตัวเองนะคะโดยที่ตรงนี้ก็จะทุกๆคนที่มาก็จะได้รับความรู้ไปแล้วก็ได้รับสิ่งของให้ที่ให้จากบูธของเราด้วยนะคะทั้งถุงผ้าสื่อความรู้นะคะแผ่นพับแล้วก็มีเรื่องของยาวิตามินให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้คือด้วยความที่วิตามินตัวนี้มีการจัดผลิตจำนวนจำกัดในแต่ละปีนะคะบางรพสตมีแต่ในปีนี้ค่ะบางรพสตอาจจะไม่ได้จัดซื้อเบิกไปมันจะมีวิตามินทดแทนอื่นได้นะคะที่ไม่ต้องเป็นเฟอโรโฟลิกก็ได้ก็จะทานเป็นธาตุเหล็กแยกเป็นเม็ดอะค่ะเหมือนเวลาเราบริจาคเลือดเขาก็จะมีธาตุเหล็กให้เป็นเม็ดอันนั้นก็ทานแยกคู่กันกับวิตามินอันนี้นะคะขออนุญาตตรงนี้ค่ะตัวนี้เราแจกแผ่นพับไปด้วยเพราะว่าตัวนี้จะอธิบายวิตามินอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นโฟลิกคือจริงๆหลักเราต้องกิน2อย่างใช่ไหมคะธาตุเหล็กกับโฟลิกข้อดีของวิตามินรวมตัวนี้ก็คือมี2อย่างแต่ข้อเสียคือหาซื้อยากตอนนี้ในเขต2ของเราเนี่ยก็ต้องจัดซื้อจากกรุงเทพมาอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็คือวิธีง่ายๆสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะซื้อทานเองแล้วไม่รู้คือตัวนี้อาจจะหาซื้อยากเนาะตอนนี้ก็อาจจะใช้วิธีการไปที่ร้านขายยาแล้วแจ้งคุณหมอว่าอยากทานธาตุเหล็กกับโฟเลตอย่างเงี้ยค่ะคุณเภสัชที่ร้านเขาก็จะสามารถจัดยา2ตัวนี้ให้ได้สามารถทาน2เม็ดแทนก็ได้คุณภาพเหมือนกันนะคะตัวนี้มันแค่สะดวกขึ้นเฉยๆแต่หาซื้อยากแต่ว่าเราไปทานเองได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของความรู้เหล่านี้คือจะมีโพสต์ใน Facebook ของศูนย์อนามัยอยากให้เข้าไปติดตามเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็มันจะมีเรื่องของยาด้วยสามารถที่เข้าไปดูในห้วงนี้เราจะประชาสัมพันธ์ตลอดเลยนะคะเข้าไปดูได้แล้วก็ คอยติดตามไว้ค่ะความรู้ข่าวสารดีๆเหล่านี้ก็จะคอยอัปเดตหรือถ้ามีแจกยาในอนาคตก็จะอัปเดตไว้ในนั้นเช่นกันนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะก็ซึ่งจริงๆ นอกเหนือจากการที่จะวางแผนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการมีบุตรแล้ว เพื่อป้องกันภาวะโลหิตจางเนาะวันนี้ก็มีการในเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปอะค่ะที่มาร่วมกิจกรรมเนาะเพราะว่าจริงๆ แล้วในเรื่องของภาวะโลหิตจางเนี่ย เราต้องมีการเตรียมโดยเฉพาะในเด็กบางทีเด็ก ที่ไม่ได้รับการในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอาหารบางทีเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ทานผัก หรืออาจจะไม่ต้องได้รับยาเสริม แต่ว่าสามารถใช้ความรู้ตรงนี้ค่ะ ก็แนะนำประชาชนทั่วไปเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะโลหิตจาง โดยการกินอาหารที่ช่วยเสริม ไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ช่วยเสริมในเรื่องของเครื่องในต่างๆ หรือจะเป็นแนวทางในการที่จะไปปฏิบัติตัวทั้งของตัวเองผู้ปกครอง แล้วก็การที่จะไปดูแลเด็กในครอบครัวเพื่อที่จะช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ